บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ทรงบำเพ็ญบารมีมายาวนานกว่าพระบารมีจะเต็มเปี่ยม กระทั่งได้ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแต่ละภพแต่ละชาตินั้น พระองค์ทรงมีพระทัยเด็ดเดี่ยว มุ่งมั่นที่จะทำความดีอย่างเดียว โดยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างหรือเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ชีวิตของพวกเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ควรจะดูแบบอย่างพระบรมครูของพวกเรา แล้วตั้งใจ ดำเนินรอยตามพระองค์ท่าน โดยเฉพาะ การปฏิบัติธรรม ให้ใจเข้าสู่เส้นทางสายกลาง อันเป็นทางของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นที่เดียวที่จะนำพาชีวิตของเรา ให้เข้าถึงพระนิพพานได้ ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้ว คำภาวนาก็จะค่อยๆเลือนหายไปเอง เราไม่ต้องกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษา ใจนะ หยุดนิ่งอย่างเดียว สำหรับท่านที่ชอบนึกถึงองค์พระ ก็ให้นึกถึง พระพุทธรูป ที่เราเคารพบูชา องค์ใด องค์หนึ่ง หรือนึกเป็นพระแก้ว ใสๆก็ได้ โดยนึกอาราธนา ให้ท่านมาอยู่ในกลางกายของเรา นั่งทำสมาธิ ภาวนา หันหน้าออกไปทางเดียว กับตัวของเรา ให้นึกถึงองค์พระไป เรื่อยๆอย่างสบายๆนึกให้ต่อเนื่องกันไป ส่วนท่านที่ไม่ถนัดในการนึกถึงดวงแก้ว หรือองค์พระ อยากจะวางใจเฉยๆ ก็ให้ทำใจหยุด นิ่งเฉยๆอย่างสบายๆตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ก็ได้ นะจ๊ะ มีวาระแห่งภาษิต ที่มาในโมคราช เถราประธานที่ห้า ความว่า เราได้ประนมอัญชลีเหนือเศียรเกล้า ถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังจิตของตนให้เลื่อมใสแล้ว สรรเสริญพระองค์ ผู้เป็นนายกของโลก อันหนึ่ง สัตว์ผู้มีกุศลเจตนาเหล่าใด คือสัตว์ที่มีรูป และไม่มีรูป สัตว์เหล่านั้นย่อมเข้าไปภายในข่ายพระญาณ ของพระองค์ทั้งหมด พระองค์ทรงถอนโลกอันอาดูร จากความมืดนี้ได้ สัตว์เหล่านั้นได้ฟังธรรมของพระองค์แล้ว ย่อมข้ามกระแสความสงสัยไปได้ โลกอันอวิชชาห่อหุ้มแล้ว อันความมืดท่วมทับ ทรงกำจัดความมืดได้ ส่องแสงโชติช่วงอยู่ เพราะพระญาณของพระองค์ พระองค์ทรงมีจักษุ เป็นผู้ทรงบรรเทาความมืดมน ในใจของสัตว์ทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมของความบริสุทธิ์ สมบูรณ์ด้วยพระคุณทั้งสามคือ พระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเป็นที่เคารพของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ บุคคลใดก็ตาม ที่ได้มีโอกาสสั่งสมบุญกับพระองค์ หรือสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์แล้ว ย่อมจะประสบแต่ความสุขความเจริญไปตลอด เส้นทางแห่งการสร้างบารมี เพราะฉะนั้น นักสร้างบารมีทั้งหลาย จึงไม่ควรมองข้าม การสร้างบุญกับพระองค์ท่านเลย เมื่อมีโอกาสแล้ว ก็จะไม่ปล่อยให้ผ่านไป เพราะท่านเหล่านั้น ต่างก็ตระหนักดีว่า พระองค์ทรงเป็นเนื้อนาบุญที่วิเศษสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เหมือนดังเนื้อนาดี ที่ชาวนาต่างก็ปรารถนา จะปลูกข้าวกล้า เพื่อหวังผลอันไพบูลย์ ดังเช่นประวัติการสร้างบารมี ของพระอริยสาวกท่านหนึ่ง ที่ท่านได้ประสบโชคที่วิเศษสุด คือ ได้มาพบเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า อัตถทัสสี สมัยนั้น ท่านได้บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ ซึ่งเป็นตระกูลที่ได้รับความนับถือ มีเกียรติมาก ทารกน้อยนั้นเป็นที่รักของหมู่ญาติทั้งหลาย ได้เจริญเติบโตขึ้น ในท่ามกลางครอบครัวที่อบอุ่น พอเจริญวัยแล้ว มารดาบิดาก็ส่งให้ไปศึกษา เล่าเรียนวิชาความรู้ของพราหมณ์ ซึ่งเป็นความรู้ที่ได้รับการยอมรับ และเป็นวิชาความรู้ที่นำชื่อเสียง มาให้แก่วงตระกูลทีเดียว บุตรของพราหมณ์ก็ได้ศึกษาจนสำเร็จ และหนึ่งในวิชาที่แตกฉานที่สุด ก็คือวิชาดูลักษณะ วันหนึ่ง ขณะที่กำลังพักผ่อนตามอัธยาศัยอยู่นั้น ก็มีบุญตา ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า อัตถสี ทรงแวดล้อมไปด้วยภิกษุสงฆ์ เสด็จไปตามถนน ท่านได้มองเห็นรัศมีกายที่รุ่งเรือง สว่างไสว ด้วยฉัพพรรณรังสี ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ใช้วิชาที่เราเรียนมา ดูลักษณะ ก็ทราบว่า มหาสมณะนี้เนี่ย ต้องเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างแน่นอน นับเป็นบุญญาลาภของเราหนอ ที่ได้พบเห็นพระองค์ท่าน เมื่อคิดอย่างนี้ ก็มีใจเลื่อมใส ไม่รอช้า รีบเข้าไปใกล้พระองค์ แล้วก้มลงกราบถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ประคองอัญชลีเหนือเศียรเกล้า กล่าวสรรเสริญพระองค์ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงเป็นนาถาแห่งโลก สรรพสัตว์ทั้งหลาย ย่อมเข้าไปภายในพระญาณของพระองค์ทั้งหมด พระองค์ทรงถอนโลกอันอาดูร ด้วยความมืดนี้ขึ้นได้แล้ว สัตว์เหล่านั้น ได้ฟังธรรมของพระองค์แล้ว ย่อมข้ามกระแสความสงสัยได้ โลกอันอวิชชาห่อหุ้มแล้ว อันความมืดท่วมทับ พระองค์ทรงกำจัดความมืดได้ ส่องแสงโชติช่วงอยู่ เพราะพระญาณอันประเสริฐของพระองค์ พระองค์ทรงมีจักษุ เป็นผู้ทรงบรรเทาความมืดมน ในใจของสัตว์ทั้งปวง สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นอันมาก ฟังธรรมของพระองค์แล้วจะเข้าสู่พระนิพพานได้ เมื่อกล่าวคำสรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนี้แล้ว ก็ประคองอัญชลีอยู่อย่างนั้นด้วยมหาปิติ และพราหมณ์นั้นอยากจะได้บุญเพิ่มขึ้น ก็เอาน้ำผึ้ง จากรวงที่ไม่มีตัวผึ้ง ใส่ลงไปจนเต็มบาตร และประคองด้วยมือทั้งสอง น้อมถวาย พร้อมกับกล่าวว่า ขอพระองค์ทรงเป็นเนื้อนาบุญแก่ข้าพระบาทด้วยเถิด เมื่อพระองค์ทรงรับแล้ว ก็ปรารถนาที่จะให้พราหมณ์นั้นดีใจ พระองค์ยังเสวยน้ำผึ้ง ครั้นกระทำภัตกิจเสร็จแล้ว ก็เสด็จเหาะขึ้นสู่นภาอากาศ ประทับอยู่ในอากาศ ตรัสพยากรณ์ว่า ผู้ใด ได้ถวายบังคมเราตถาคต กล่าวสรรเสริญชมเชยญาณของเรา ด้วยจิตอันเลื่อมใสไม่คลอนแคลน ผู้นั้นจะไม่ไปสู่ทุคติเลย นับจากภพชาตินี้ไป และผู้นั้น จักเสวยเทวราชสมบัติหกสิบสี่ครั้ง จักได้เป็นพระเจ้าประเทศราช ครอบครองแผ่นดิน แปดร้อยครั้ง จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ห้าร้อยครั้ง จักได้เป็นพระเจ้าประเทศราช เสวยสมบัติอยู่ในแผ่นดินอีกนับครั้งไม่ถ้วน จักเป็นผู้มีปัญญาเล่าเรียน ทรงจำมน จบไตรเพท แล้วจักบวชในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าโคดม จักพิจารณาอธรรม อันลึกซึ้ง อันละเอียดได้ด้วยญาณ เป็นสาวกของพระบรมศาสดา มีชื่อในภพนั้นว่า โมคราช จักถึงพร้อมด้วยวิชาในพระพุทธศาสนา ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีอาสวะเหลืออยู่ พระโคดมผู้ทรงเป็นยอดของผู้นำหมู่ จักทรงตั้งผู้นั้นไว้ในเอตทัคคะ ผู้ครองผ้าเศร้าหมองประพฤติตนสมถะ ด้วยผลบุญที่พราหมณ์ได้ทำในครั้งนั้น ได้ส่งผลให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่เพียงสองภพภูมิ และได้เสวยมหาสมบัติ ดังพุทธพยากรณ์ทุกประการ จนกระทั่ง มาถึงสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า กัสสปะ ท่านได้ลงมาเกิดอีกครั้ง ได้เป็นมหามาตย์ ของพระราชาพระนามว่า กัตถวาหนะ พระราชาได้ส่งท่านไปนิมนต์พระบรมศาสดา ท่านได้เดินทางไปเฝ้าพระบรมศาสดา ในขณะที่พระองค์กำลังแสดงธรรมอยู่ เมื่อฟังธรรมแล้ว ก็เกิดศรัทธาจึงตัดสินใจออกบวช แล้วก็บำเพ็ญสมณธรรมสิ้นสองหมื่นปี จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ท่องเที่ยวไปในสุคติภูมิ สิ้นพุทธันดรหนึ่ง จนกระทั่งมาถึงพุทธกาลนี้ ได้มาเกิดในตระกูลพราหมณ์ ได้นามว่าโมคราช ได้ศึกษาศิลปะ ในสำนักภาวรีพราหมณ์ มีปัญญา อยากจะแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ จึงออกบวชเป็นดาบส มีดาบสพันหนึ่งเป็นบริวาร และได้ไปยังสำนัก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้ซักถามปัญหากับพระบรมศาสดา พอพระบรมศาสดาวิสัชนาปัญหาเสร็จ ด้วยบุญบารมี ที่ท่านได้สั่งสมมันนับภพนับชาติไม่ถ้วน ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ครั้นบรรลุพระอรหันต์แล้ว พระเถระ เป็นผู้ทรงผ้าบังสุกุล อันประกอบไปด้วยสมถะ กว่าพระเถระองค์อื่นๆทั้งหมด พระเถระเป็นผู้ที่มักน้อย สันโดษ โดยผ้าไตรจีวร ไตรจีวรของท่านก็ใช้อย่างคุ้มค่า ธรรมดาผ้าจะเศร้าหมองด้วยเหตุสามอย่าง คือ เศร้าหมองด้วยการตัดครั้งแรก เศร้าหมองด้วยด้ายที่ใช้เย็บ และเศร้าหมองด้วยเครื่องย้อม พระบรมศาสดาย้อนไปในอดีต พบว่าเป็นความปรารถนาของท่าน ที่ท่านได้ตั้งใจเอาไว้ในอดีต จึงทรงตั้งท่านไว้ในตำแหน่งอันเลิศ กว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้ทรงไตรจีวรอันเศร้าหมอง พระโมคคัลลาเถระ ได้บรรลุถึงมหาสมบัติใหญ่ ทั้งที่เป็นโลกิยะและอริยะ โดยสมควรแก่ความปรารถนาของตน เห็นไหมจ๊ะ ว่าอานิสงส์แห่งการถวายอภิวาท กับท่านผู้เป็นเนื้อนาบุญนั้น มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่เราจะมองข้ามเลยนะจ๊ะ เพราะการกระทำอัญชลีกรรมนั้น จะเป็นเบื้องต้น ของศรัทธา ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ ทำให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพานไปตามลำดับ และใครก็ตาม ที่สามารถน้อมไหว้ผู้ทรงศีลได้ ย่อมเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า ในจิตใจของบุคคลนั้น มีบุญมากพอที่จะได้บรรลุธรรม มีใจน้อมไปในกุศล สามารถที่จะสร้างบุญใหญ่ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ จนกระทั่งบารมีเต็มเปี่ยม การไหว้ด้วยจิตที่เลื่อมใส ต่อผู้ทรงศีลนั้นมีอานิสงส์ใหญ่ จะทำใจให้เจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ และปฏิภาณ จะทำให้เรามีปัญญา รู้แจ้ง ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายดาย ดังนั้น ลูกๆจะได้ดูเบาบุญตรงนี้กันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ